สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับเรานะคะนักล่าป่าชายเลนนะคะ วันนี้พวกเราก็มาดักปลาไหลกันอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ มาที่สะพานหินอีกแล้วนะทุกคน แต่วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ทุกคนดู น้ำดำเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เริ่มหารูปลาไหลกันแล้วนะคะ เพราะว่า น้ำเริ่มจะลดบ้างแล้วนะ แต่ว่าไม่ลดเท่าไหร่นะคะวันนี้ เพราะว่าพายุเข้าอะทุกคน ฝนก็ตกมาเรื่อยๆ ปล่อยๆมาเรื่อยๆนะคะ ก็ เป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะคะ น้ำก็ยังลึกอยู่นะคะ เพราะว่าฝนตกไม่น่าจะแห้งไปเท่าไหร่ ไม่น่าจะแห้งไปมากกว่านี้แล้วนะทุกคน ตอนนี้บางดำได้ประมาณ3เส้น3รูแล้วนะคะทุกคน ก็ยังหากันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ฝนตก ก็ยังต้องหานะ เพราะว่าเราทุกเรือมาลงที่ไกลๆนะคะ ก็จำเป็นต้องหา ไปเรื่อยๆนะคะ ดีหน่อยว่ายังช่วงนี้ยังไม่ตกแรงนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะสองพ่อลูกกำลังช่วยกันดำหาปลาไหลอยู่นะคะ ตอนนี้บังเจอแล้วนะคะ อันนี้เป็นวังน้ำ คือหยาบแรงนะอย่าดำหยาบแรงนี่มาทางริมตลิ่งนี่ ปะดักไว้แล้วตรงนั้น อันนี้เป็นวังที่ปลาไหลอยู่นะคะทุกคน
อย่าไปนั้นอาจจะเหยียบ ลุย
ไปฝั่งไหนอ่ะ
ขึ้นเรือลึก
อ๋อ อัดขึ้นมาก่อนเร็ว เดี๋ยวให้พ้นตรงนี้ไปก่อนอัดเดี๋ยวขึ้นมานี่ก่อน หัวมันน่าจะหันไปทางนู้น ตอนนี้ อัดต้องขึ้นเรือก่อนนะ
ถ่ายอย่าทุกบวงนะ อย่าทุกบวงนะ
ไปฝั่งปะดำนู่นไป เราต้องหลบบ่วงนี้นะคะทุกคน ดูนี้ดักไว้สองเส้นเลยนะ คาดว่าน่าจะเป็นตัวใหญ่นะ ไปทางท้ายอัด เดี๋ยวถูกบ่วงนะ ตอนนี้ต้องเลี่ยงบ่วงสองเส้นนี้ไว้นะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนลมแรงมากๆเลยค่ะ
ฝนก็ตกแรงมากเลยนะ เราดักเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาก่อไฟกินข้าวกันก่อนนะคะ ตอนนี้ แต่ว่า ลมแรงมากเลยค่ะ อันนี้เรามาก่อไฟอยู่ที่สะพานหินนะคะ โหลมแรงมากอะ
ตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าลมฝนมาหนักมากเลยนะทุกคน ก็ ไม่สะดวกในการ อัดคลิปเท่าไหร่นะคะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะทุกคน
แรงมากๆไม่รู้จะอยู่ไหมนะคะรังนี้นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ